อย่ากดให้มันมากเลยน้อง
เอาวะล่ะพี่สักปุ่นมา
ยำจ้า
แม่ค้า
จ้า
วันนี้ขอยำลูกชิ้นแล้วกันนะ
ได้เลยจ้า เอาเผ็ดไหมจ๊ะ
เออเอาเผ็ดน้อยแล้วกัน เออนี่แม่ค้ามาซื้อตั้งหลายรอบแล้วว่ายังไม่รู้ชื่อร้านของแม่ค้าเลยสรุปแม่ค้าชื่อร้านชื่ออะไร
โอ้ยไม่มีหรอกชื่อร้านน่ะ วันๆก็ขายไปงั้น
เสียดาย
เก็บปากไว้กินยำให้น้อง <laughs> ร้านพี่ต้องมีชื่อคนลือทั้งซอย
โอ้โหพี่เสือพูดดีๆสักวันยังไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยแฟนออกจะพูดจาดีเนี่ยปากหวานเป็นแม่ค้าปากหวาน
เจ๋งๆอะ
พูดดีๆหน่อยพี่เสือนี่ลูกค้านะ
เสื้อเขียว แตะตาย
โอ้ยฉันไม่ไหวกับพี่เสือจริงๆนะแม่ค้า
เดี๋ยวเอาไปส่งนะจ๊ะ
โอเคเอาไปส่งที่ออฟฟิศเดิมนะ
ได้จ้า
สวย เสร็จยัง เดี๋ยวพี่เสือจะไปส่งของ
อ่ะเสร็จพอดีเอาไปส่งคุณไอ้นะออฟฟิศเนี่ยพี่เสือ
แค่
เฮ้ยดีๆพี่เสือ เอาอะไรดีจ๊ะ
เอาอะไรก็ได้พี่ สักอย่างหนึ่งอะผมเปรี้ยวปากหิวด้วยเดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้นะครับ
โอเคได้
โอ้มันกินได้เหรอพี่
เฮ้ยมันกินได้อยู่แล้ว
เฮ้ย ยำเมียพี่มีหรือจะกินไม่ได้ไอ้
เฮ้ย เก่งเจ๋งเหรอ
เอ้ยเฮ้ย อย่ากดให้มันมากเลยน้อง
เอาวะล่ะพี่สักปุ่นมา เอาว่าว้าว
หยุดอย่าตีกันอ่ะยำ
ท่านไม่อร่อยนะ เสือใช่ปะ เดี๋ยวเจอไม้ เสือ อร่อยว่ะ
เสือบอกแล้ว ฝีมือสวยอ่ะมันเป็นที่ซ่องร้องใคร
ไปไปเก็บตังค์ได้แล้วไปพี่เสือ
30ไม่มีทอนอ่ะไม่ทอนนะ เอาเฮ้ย จานอะ
เงินทอน20
เออพอแล้วพี่เสือ พอแล้ว พี่เสือพี่เสือ เดี๋ยวเฝ้าร้านให้หน่อยนะ สวยจะไปซื้อข้าวโพดมาเพิ่ม
เดินทางดีๆนะสาวสวยของเพ่ สวย พี่ขอไปกินไก่เปียได้ปะ
ไปอีกแล้วเหรอ แล้วจะกลับกี่โมง
เฮ้ย
อะไรอะไร
ยำวุ้นเส้นด้วยถ้วยหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เดี๋ยวเอายำวุ้นเส้นไปส่งบ้านหลังนู้นให้หน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เอาเผ็ดๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่สวย พี่สวยพี่
อะไรอะไร
พี่สวย
อะไร อะไร
พี่สวยช่วยไปดูไอ้เสือหน่อย
ฮะ
ไอ้เสือ
ฮะ
ไอ้เสือ
พี่เสือ
ไอ้เสือโดนยำ
ฮะ
พี่เสือโดนยำ
ฮะพี่เสือโดนยำ
พี่เสือโดนยำ
พี่เสือโดนยำได้พี่เสือ
พี่เสือโดนยำ ตรงโน้นพี่ ตรงโน้นพี่ วิ่งไปเลยพี่วิ่งไปเลย
พี่เสือไหนไหนใครยำพี่ใค้รยำพี่
เอ ย
ใครยำพี่
อะไร
ก็ไอเปียมันบอกว่าพี่โดนยำอ่ะ
อืม ไม่ใช่ยำแบบนั้น
แล้วมันยำอะไรอ่ะ
พี่อะโดนยำเข้าตา
พี่เสือพี่สวยย้ำให้ใช่ปะ
อืม
ขอกินหน่อยนะพี่
ได้เลย
โอ้ยโอ้ย เอาพี่เป็นไรพี่
เข้าตา
พี่เป็นไรพี่
โอ้ยแสบแสบแสบไอ้ แสบ
พี่เดี๋ยวผมหาคนมาช่วยพี่ พี่สวย
แสบน้ำ
โอ้ แต่เดี๋ยวนะ พี่ฉันคิดชื่อร้านออกละ ร้านผัวโดนยำ
อ้าวพี่สวยสวัสดีพี่
วันนี้เอาอะไรเดีย
เฮ้ยมีชื่อร้านแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ ร้านผัวโดนยำ <laughs> เก๋ดีว่ะ
แน่นอนวันนี้เอาอะไรอะ
เอาเหมือนเดิมอะ
โอเคจัดไป
เอาแล้วพี่เสือ
ทำไมเรียกทำไม ไปขอน้ำหน่อยน้ำเปล่าน้ำเปล่า
โดนยำอีกแล้วเหรอ
เออดิ
เฮ้ย
น้ำอยู่ไหน
รอแป๊บนึง
อ๋อ ผัวโดนยำยำเข้าตา เออ คีเอท
โอ้ โอ้เข้าไปลึกโอ้